สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับพี่น้องทางไกลทางไกลว่าสิพี่น้องทางสปป.ลาว ทางใดก็แล้วแต่ทั่วประเทศครับพี่น้องชาวสวนคาทั้งหลายอันนี้คือสวนไม้สวน เปิดไม้ครับพี่น้อง เปิดแล้วทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง สวนของพ่อแปลงพ่อแปลงแล้วพ่อแปลงสวัสดีพี่น้องนะนี่ผู้เจ้าของสวนคาครับผู้เพิ่นส่งให้พี่น้อง
ครับครับสวัสดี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 ครับ
พูดแล้วครับ เกลี้ยงดีครับบัดนี้
เนี่ย
เมื่อนั้นพาพี่น้องมาเบิ่งมันอยากหกเพราะว่าเขาบ่ได้เฮ็ดทำความสะอาด
กำลังรู้แล้วอยู่ครับมันหลายสวนมันรู้แล้วว่าอะไรครับ
สวนนี่อยู่ประมาณเท่าไหร่ก็พอ
200ต้นๆนี่แหละครับ
200ต้นๆ250เนาะได้อยู่เนาะ
ประมาณครับประมาณการครับ
อันนี้พ่อปีกว่าไป
ปีกว่าแล้วครับปีกว่าแล้ว
ปีจักเดือนเหรอ
ประมาณปี5ปี6นี่แหละครับ
โอ้มาสูงแท้เบิ่งล่ำอยู่ครับพี่น้อง
พร้อมปลูกพร้อมหยังเลยนะครับ พี่น้องมาค่าเหลืองก็มีนะครับเด้อค่าเหลืองพุ่น
ครับ
ตัวบักใหญ่เลย
อันนี้ ก่อคือเสมอกันดีให้เถอะเนาะ
แม่นครับค่อนข้างจะเสมอดี
เสมอกันดีแต่ว่าช่วงนี้เขาบ่ได้ให้บำรุงรักษาเขาบ่ได้เฮ็ดหยังเล่นบ่
บอกครับพี่เจ้าเอาใหญ่เพิ่นเนี่ยมัน
เอามีแต่ความทำความสะอาดซื่อๆ
แม่นครับแม่นครับ
ทำความสะอาดเพราะว่าหยังสิต้อนรับพี่น้อง
แม่นครับ
ต้อนรับพี่น้อง <laughs>
สิ้นเดือนนี่นะครับ
พี่น้องคนสิมาหลายครับพี่น้องมาเอาเด้อครับนี่สวนนี่สวนงามๆเลยครับพี่น้อง
สักขนาดไม่เลย
เปิด <laughs> ก็ได้ยินข่าวว่าสิลงงวดตัวหนึ่ง <laughs> ต้อนรับพี่น้องวันสนอกว่า บุ้ยเขามาเบิ่งทางในยังคักเลยครับพี่น้องเนี่ย แต่ว่าสวนนี่เริ่มเสียวออกแล้วนะครับแต่ว่าหังบ่ทันได้ออกจากก่ออยู่ นี่แหละครับถ้าพี่น้องสั่งมาเดี๋ยวนี้ก็คือเสียวออกมื้อนี้แหละครับออกมื้ออื่นเช้าครับ ถ้าสั่งมาเป็นกล่องก็จะเอาสวนนี้แหละครับให้พี่น้อง แต่ว่าใจจริงใจนั่นแหละอยากให้พี่น้องมาเอาอยู่สวนเลยครับ
สวนนั้นเบิดเดียว
สวนนั้นหมดแล้วเด้อครับเด้อ หมดแล้วครับสวนผมรีวิวให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งดูอันนี้ก็สวนใหม่คือว่าเขาสิขายเป็นสวนเป็นสวนให้สวนนั้นมันก็จังเสียว สวนใหม่ไปเรื่อยๆบ่สิเฮ็ดมุนเฮ็ดมีว่าต่อไป
แม่นครับ
ให้เป็นหมดแล้วสวนนั้นเขาก็สิปลูกใหม่แม่นบ่พอ
แม่นครับแม่น
ปลูกใหม่ไปเรื่อยๆอันนี้มันสูงโพดมันสิล้ม
แม่นครับ
เพราะในหน้านี่หน้าฝน
มันตากครับ ตากออกพี่น้องย่างส้มมันก็บ่ ย่างยากครับ
หน้าฝน
ผลอย่างมันหนักใบเพิ่น
แต่ว่าราคาเขาพอสิบอกได้บ่พอกันเพิ่นมาเอาหลายจังซี่แต่ละก่อเพิ่นเอามาออกเป็นกองสิไหม
ก็ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ ก็เริ่มต้นอยู่500-600นะคุยกันได้นะสวนครับ
คุยกันได้
ครับครับหน้าสวนคุยกันได้ครับไม่มีปัญหา
แม่นบ่คาเทียเพิ่นมาหามทางไงเด้
บ่ครับบ่
<laughs> บ่เป็นว่าไงว่าได้เด้
ก็จะแปลคนเดิมนี่ล่ะ ทั้งแก่ทั้งแถม
<laughs> เพิ่นมาฮอดสวนแล้วไปหันข้างใส่พ่อปานปิ้งปลากับบ่สู้กันเด้ผมได้เป็นผู้เสียผมเป็นผู้เว้า
บ่ครับบ่บ่ครับบ่ครับบ่ครับบ่ บ่ครับบ่บ่ผมบ่จังซั่น
<laughs> บ่เป็นคนแบบนั้นนะครับ
บ่ครับ
อันนี้คือการันตีได้คือพสทแปลงครับพี่น้อง
แม่นครับแม่น
เพิ่นเป็นผู้นำหมู่บ้านเป็นผู้นำชุมชน ของตำบลนี่แหละครับ ตะกอตะกี้ตะกอนเพิ่นก็เป็นผู้พ่อผู้ใหญ่
แม่นครับ
พ่อผู้ใหญ่บ้านจนเกษียณ
หมดเวลา
หมดวาระบ่พ่อ
ครบเวลา10 ปี60 ปีนะผมอยู่10 ปีใช่ไหม
ก็เลยมาลงที่แรกว่าสิบ่เอาหยังดอกพี่น้องก็เลยคุ้มให้เอา
พี่น้องว่าอยากได้อีก
อยากได้อีกก็เลยนี่แหละครับก็เลยมาเอาค่าเฮ็ดค่าให้แบ่งแปลงมาปั่นให้พี่น้อง อยากให้พี่น้องเอาไปปลูก อยากให้ได้งามๆน้ำกัน เอากำไรได้กำไรบ่หลายก็สร้างมัน สวัสดีครับพ่อเงาโอ้ยมาลีอยู่พี่ตัวนี้แม่
เออพี่ละ
<laughs> นี่แหละผู้เจ้าของสวนแท้ครับ
เออคนมีค่า
คนมีขามาแล้วครับพี่น้อง
หาคนไม่เขาค่าเขาว่าค่าว่าไรครับ
อันนี้เขาแต่งบ่ปะ
แปลง
แต่งงาแต่งหยังออกนะ
แปลงในบ้านก็แปลงให้เพิ่นครูเพิ่นมาเอามันง่ายเพิ่นสิย่างง่ายเพิ่นจะเรียกว่าสบายสบาย
งาง่ายเรียกกอ กะสิเห็นว่ามันก่อน้อยก่อใหญ่แม่นบ่พอ เอ้ยฟ้ากันเฮาหญ้าหกอึ้งตึงจึงสิเฮาบ่เห็นเด้เนาะ
บ่เห็นแล้ว
บ่เห็นลำบ่เห็นก่อมันใหญ่มันน้อยบ่
ถ้าเพิ่นมาเอาเพิ่นก็ผิดหวังนะมันเสียใจเพิ่น
บัดว่าว้ายมันตัวกูตอนนี้ว่าที่ <laughs> อันบ่แม่นคนตัวเดียวคือว่าตาเจ้าของตัวเจ้าของเพราะว่าเฮาบ่เห็นลำมันนะครับว่าลำน้อยลำหลายเนี่ยคือจังซี่ครับพี่น้องเนี่ย
เออ มันบ่ได้แต่ง
แม่นตะกี้พันหนึ่ง บ่ต่อได้นี่ นี่มันก่อใหญ่ครับพ่อนี่ผมว่า มันก่อใหญ่ครับอีหลี บัดถากบัดถางออกพี่น้องจังหูจักว่ามันก่อใหญ่เนาะพ่อเนาะ โพดแล้วโพดแล้วพี่น้อง งามหลาย มาเอาเด้อครับพี่น้องมาเอาเด้อบ่ได้ปลูกไว้ใส่เบิ่งได้ปลูกไว้ใส่พี่น้องเด้อนี่เด้อ มาเอาครับต่อรองกันได้
ก็มาเบิ่งคนมีค่านำ
<laughs> มาพอเลยล่ะครับนี่ผู้นี้ล่ะผู้สิขุดให้ผู้หนึงแม่นบ่ว่า ถ้าพี่น้องบ่เอาคนขุดมานั่นก็คือพ่อเหย้านี่แหละครับอาสาให้ อาสาให้ขุดให้ก้นให้ ครับ อย่าแต่ว่ามันออกง่ายเด้อพี่น้องเอ้ยค่านั่นตอนขุดนั่น พ่ออยากให้ผู้นี้กันผู้ขุดบ่เป็นมันบ่ว่า
โอ้ยเงี้ยอย่างซ่าๆเนี่ย
บ่คือขุดใส่ส้มไก่บ่คือขุดใส่ส้มปลาได้เนาะ <laughs> ขุดเอาไปปลูกนี่มันอยากเอาการเนี่ย
มันเอาไง ผู้ซื้อก็คุ้ม
อันนี้เฮาก็จงไว้เฮาก็ถิ่มไว้จังซี่เป็นปุ๋ยเนาะพ่อเนาะ
ทิมไปนี่แล้วนี่
เป็นปุ๋ยต่อไปครับลำใดลำเฒ่าลำแจงที่เฮาก็ตัดออกแต่งออกให้มันงาม
คนมาเพิ่นก็ได้ซองมาโอ้กอนี่มันดีมันยังเพิ่นก็ซื้อนะ
มันเป็นจะได้หลายหลุมอยู่ตัวนี่ว่าติ
มันแนวนะ
จะเฮาก็แยกเป็นมันไปตามเงาของมันเนาะคานี่เนาะ บ่แม่นว่าสิหักมุนหักมีเด้อครับพี่น้อง
บ่แล้วก็ยังบ่ค่ามันมีค่ายังว่าห่วย
มันมีคาครับมีคาหลายหลายตัว <laughs> ครับ หมดแล้วครับ คุณแม่อยู่ ยโสธรเด้อครับเดี๋ยวคุณแม่อยู่ยโสธรเดี๋ยวผมจะให้พ่อแปลงพาไปเบิ่งคาเหลืองเด้อครับคาเหลืองคุณแม่สิพามาเบิ่งเอาครับ
มาส่ง
งามบักงามเลยครับอยู่สวนนี่แหละครับอยู่ในสวนนี่เลยครับ มาเอาบ่ต้องเรียนไปเอามังนั้นมังนี้ครับเอาอยู่สวนมังเดียวจบ ครับจบมีค่าเกษตรอย่างน้อยก็จบอยู่นี่คือกันครับมีหลายก่อมีหลายเงาอยู่ครับ โอ้ยพูดละครับ
ดูเลยนี่
มาโพดมาเกินเถอะครับซ้ำกันไปหมดเงาค่ากว่าค่าครับ
นี่แหละครับ ข่าเหลืองกับข่าเหลืองนี่
อันนี้ข่าเหลืองเด้อครับนี่จะเข้าใจว่าข่าเกษตรแดง
<laughs> ข่าเหลืองครับ
แดงไงเพราะแม่นข่าเกษตรแดงน้อยนะครับนี่สุดงามเลยครับพี่น้องกูล่ะ
งามคือกันครับ
ถ้าว่าสังเกตกันบ่เอาข่านี่กันบ่เอาข่าเกษตรแดงเนี่ยอันนี้ข่าเกษตรแดงไงเนาะครับพี่น้องเนาะ
งามครับยังไง
นี่ครับผมจะไปเปรียบเทียบให้เบิ่ง อันนี้คือใบข่าเกษตรแดงไง นี่ครับ
เหลืองครับข่าเหลือง
นี่คือที่ทั้งสี่ครับใช้พอเอาไปเปรียบเอามาเปรียบเทียบเบิ่ง นี่คือข่าเหลือง นี่ครับข่าเหลืองมันจะเป็นทั้งสี่ครับข่าเหลืองอันนี้คือข่าเกษตรแดงไง
ออกเหลือง ครับ
ออกเหลือง
ปลาก็จะแหลมตัวนี้มุ่นครับ
อันนี้ม่อน
ครับ
อันนี้แหลมจิเลด
แม่นครับ
แต่ว่าลำต้นนี่ปุ้ยพูดละครับ
ลำต้นบ่แพ้กันครับ
ว่ามันซ้ำกันไปเลยล่ะครับลำต้นนี่ครับ
นี่บ่แพ้กันเลยครับ
คันเบิ่งตั้งเงาเบิ่งตั้งต้นนี่บ่จักเลยบ่แต่ว่าสังเกตเบิ่งใบเนาะพอเนาะ
บ่ครับบ่
พูดละครับ
ข้านเขาว่ามันคาใหญ่ทั้งเบิดเนี่ย
เฮ้ย หมูแรงผมยันได้เอามุ้งมากางนอนอยู่นี่เด้อ
ตัวนี้ก็ลำนึงเลยตัวนี้ลำเดียวตัวนี้
ใช่พอ
นี่ ก็ลำไกล
อันนี้มันลำเดียวครับลำเดียวเด้อพี่น้องอันนี้สงวนให้พ่อย่าผู้เดียวนะครับนี่ บักขาวพอง ของแท้
แจ้ฮ้อน แจ้ฮ้อนแจ้ฮ้อน
มีจักกว่าพอยุ่นค่าเหลืองเหรอ
เจ็ดกอครับเจ็ดกอแม่นเจ็ดกอ
นับแตะผุนมาบ่ เจ็ดกว่าเต็มรถผุนเด้อคุณแม่เอ้ย
โอ้ยเรียบร้อยรถปิกอัพนี่เมียบ่ได้พุ่นติ
รถปิกอัพเต็มหม้อกอกเด้อครับนี่ แต่ว่าค่าเหลืองบอกไว้ก่อนว่าคือถือก็ค่าเกษตรยังไง ให้พิเศษเลยครับคุณแม่ถ้าเอาค่าเกษตรยังไงแล้วค่าเหลืองเขาก็สิลดลงไปอีก
บ่ผิดหวังครับมาหาผมรับรองว่าผิดหวังบ่ได้กลับเมียเปล่านะครับ
รับรองว่าต่อได้เบ้าได้
ได้ครับได้ครับคุยกันได้
ถ้าผู้ใดมักง่ายหลายคันบ่ต่อพ่อแปลงกับรถให้เอง
แม่นครับแม่น
คันนั่นต่ออะไรพ่อแปลงเอ้ยเจ้าเป็นหยังคือบ่ต่อข้อยก็สิลดให้เจ้าเบิ่งกันนะว่าติ
ได้ครับ บ่หลายครับเอาเล็กน้อยค่อยอยู่ได้
ของแท้คือจังซี่แหละครับพี่น้องปันพี่ปันน้องครับบ่ได้หากินเที่เดียวหากินน้ำพี่น้ำน้องเลยครับไปตลอดปีตลอดชาตินี่แหละครับต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกันบ่ว่าสิเป็นอยู่บ้านใดเมียงใดก็แล้วแต่ครับเป็นพี่เป็นน้องกันได้หมด
มาหลายคนก็บอกขาไก่ขา
ถ้ามาหลายคน
ต้มไก่กินพร้อม
บางฟังในเปียงถ้ามาหลายที่ขลมงัวพุ่นล่ะ <laughs>
ไปเที่ยวน้ำกันบ่ยาก
มารถพิวมารถบัสนึงก็สิลมงัวพุ่นล่ะพอแปลงว่า <laughs> โอ้ย เบิ่งในเปียงครับ พุ่นล่ะครับ เข้ามาทางในมีแต่ก่อใหญ่ๆเด้อครับพี่น้องพุ่นล่ะ พุ่นครับ มีแต่ใบงามๆใบเสียใบร่นใบแห้งใบใหม่บ่มีครับ สังเกตเบิ่งใบได้ง่ายครับ อันนี้มันใบเก่าเด้อครับนี่อันนี้ลำเก่ากำลังสิเฉาลงก็คือ พุ่นครับ เบิ่งใบเขียว เหลี่ยมยบยบแสดงว่าค่านี่สุดยอดมันบ่พอ
แม่นครับแม่นครับ
พี่น้องเขาฝากมาถามว่าเขา การปลูกนี่ปลูกไอ้ยกล่องหรือปลูกบ่ยกล่องอันใดมันสิดีกว่ากันดูแลง่ายกว่ากันครับ
อยู่กับสภาพดินครับสภาพดินเขากับมัน้
โอ
แถน้ำแน่ที่มันลุ่มก็ยกร่องครับ
ครับ
ถ้าที่เขาสูงแน่ เสด็จน้ำก็คือเขา ปลูกเรียบได้ก็ได้ครับ
ครับ
ปลูกเรียบก็ได้ดี
ปลูกแบบนี้ก็ได้
แม่นครับ
อันนี้แบบบ่ยกล่องเด้ครับนี่
บ่ครับปลูกเรียบเลย
แบบบ่ยกล่องอันนี้ปลูกไปเลยครับ
เพราะว่าที่ มันสูงหน่อย
แต่ว่าให้จัดเป็นแถวจักหน่อย
แม่นครับ
มันจัง
แม่น
ประหยัดพื้นที่
แม่นครับไม่อยู่ดี
มันจังบ่แบบว่า ปลูกแซวซาซาใหญ่อย่างกับบ่แม่นแนวครับมันสิบ่ได้หลาย
แม่นครับ มันก็จะใส่มาก
เพิ่นเอื้อนว่าบ้านผมเอื้อนว่าแล้วถ้าคือพ่อปลูกเนาะเจ้านี่เขาว่า <laughs> คือพ่อปลูกจังได๋ก็ปลูกเอาแล้ว
ที่ยางซอยที่เห็นอุ้ยสะท้อนครับ
นี่ครับ แต่ว่าถ้า3 ปีก่อนอยู่เขาเจ้าขายก่อละพันเด้อครับซ้ำ
โว้ยบ่แม่นเนาะครับโธ่
นี่แหละครับก่อละพันครับ
ตอนบ่ถึงกันหรอกครับบ่ถึงกันหรอก
3ปีขึ้นหลัง แต่ว่าคันเอาเป็นกอเอาเท่าละ3กอ4กอกอซ้ำนี่ก็ลดได้คือเก่า
ได้ครับคุยกันได้คุยกัน
อันที่เว้านี่บ่ถึงพันเด้อครับพี่น้องเจ้าคัน 10 กอขึ้นไปกอละ500
บ่ถึงครับบ่ถึง
600ก็ว่ากันไป
ประมาณนั้นครับ อยู่กับความเว้ากันยังว่าครับ
10 กอขึ้นไปกอละ500 600
แม่นครับ บ่ยากบ่ยากคุยกันหน้างาน
เว้ากันเอากันครับพี่น้องเว้ากันได้หมด
บ่มีความ ที่ว่าเอากันยาก
เว้าหยังคนเว้ากันแต่ผีให้ผีหน้าแท้ๆยังเว้า
แม่นครับแม่นครับ
ยังจบอยู่ ครับ
บ่ยากกัน
โอ้ย แต่ว่าบอกไว้ก่อนเด้อครับพี่น้อง บอกไว้ก่อนครับคือว่าค่านี่หมดบ่เป็นเด้อครับของพอแปลงนี่มันสิมีอยู่เป็นพันกอเด้อครับมันสิมีหลายสวนอยู่ครับสวนที่กำลังสิพ่อเป็นเอาสายพันธุ์อยู่ก็มีเดี๋ยวนี้กำลัง7 เดือนก็มี5 เดือนก็มี3 เดือนก็มีครับ
ครับ
แล้วก็หมดสวนนี่ก็มีอีกสวนต่อๆไปแล้วก็เว้นแล้วก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับพี่น้อง อันคุณพ่อครับ แล้วบัดนี้เพิ่นมาถามว่าปลูกข้าวเนี่ยเฮาปลูกฤดูใด จังสิดี
ได้ทุกฤดูครับได้ทุกฤดูฤดูแล้งก็ต้องว่าปลาน้ำเพิ่นมีน้ำเตรียมน้ำครับ
ปกติธรรมดาก็บ่ขาดน้ำอยู่แล้ว
แม่นครับแม่น
หน้าฝนก็สร้างคันฝนขาดถิ่มช่วงเฮาก็ต้องอาศัยน้ำคือเก่า
แม่น ช่วงครับปลูกใหม่ๆอย่างคืออาทิตย์หนึงครับดูแลน้ำ ทุกตอนเย็นหรือตอนเช้าก็ได้นะครับแต่คุณเมื่อหยอดให้เพิ่นหนุนที่เพิ่นธรรมดาเฮาน่ะแบบใหม่ทั่วไปนะครับ
ยอดเพิ่น บ่แม่นว่าสิให้ซุมื้อตัว
บ่ครับ
เฮาเบิ่งสภาพดินเฮาเอา
แม่นครับ
ว่ามันชื้นบ่มันซุ่มบ่
แม่นแม่นแม่นครับก็เบิ่ง
ถ้า
ตามต้นไม้ทั่วไปนะครับดูแล
ให้หลายก็บ่ดี
แม่นครับบ่ดี
ให้หลายก็บ่ดีมันสิบ่แตกหนอมันสิบ่
แม่นครับ
มันมีอาการแพ้น้ำอยู่เด้อครับพี่น้องคาซุมนี้
เพิ่นจะแฉะแม่นแม่น
สังเกตเบิ่งมันสิมีอาการแพ้น้ำบ่คือคาพื้นบ้านบ่คือคาน้ำบ่คือคาลิงเด้
ยาย ถ้าปลูกแล้วยายน้ำขังเพิ่นเป็นดีครับ
ถ้าน้ำขังมันสิ ใบ
แม่นครับ
ขึ้นเห็นเลยสังเกตเบิ่งไม่เบิ่งสังเกตได้เลยคือใบมีปัญหาเลย
ครับผม
ถ้าอมน้ำนี่ ครับ อันนี้ถือว่าสุดยอดแล้วครับซุมนี้แต่ว่าสภาพดินเฮาปลูกสภาพดินใดก็ได้เห็นบ่
สุดยอดสุดยอด ได้ครับได้ครับ
สิหินแห่ก็ได้
ได้อยู่กับการดูแลเฮาคือเก่าแล้วครับ
ดินลูกรังเฮานี่แหม
แม่นครับได้
ดินทรายล้วนแต่ว่าสภาพดินแบบนี้ดีที่สุดบ่
แม่นครับ
สภาพดินสำหรับปลูกข้าวแต่ว่าแถวเมืองยโสแถวร้อยเอ็ดนี่ แบบนี้แหละครับพี่น้องดินแบบนี้แหละดินดีครับ ปลูกหยังก็งาม
งามครับมันดินมันบ่ค่อยเรียกดินนะครับ
บางสภาพมองบางพื้นที่เนาะพอเนาะปลูกผลไม้ปลูกผลหมากรากไม้สิบ่เป็นผล สิบ่ได้กินหน่วยว่าซั่งไงแต่ว่าต้นงาม ใบงามต้นงามนั่นล่ะครับเอาข่านี่แหละครับไปปลูก
แม่นครับ
สุดยอดครับพี่น้อง
สุดยอดสุดยอด
ปลูกซุ่มนี่ครับปลูกซุ่มได้กินหัวกินนี่ครับย่าปลูกกินหมาก
เบิ่งพญายาวเพิ่นสูง190เป็นนั่น
ใช่ครับ
เฮ็ดได้บ่แดง
มาเปรียบเทียบใส่พอเหย้าด้วยครับอันนี้พอเหย้าสูง190ด้วยครับเกือบ2 เมตรด้วยครับ นี่ครับแล้วมันนี้มาเปรียบใส่กกคาต้นคาเฮาบัดนี้ พวกแหละครับเบิ่งเอาโลดครับอยู่นี่มัน3 เมตรกว่าด้วยครับพี่น้องแม่นว่าพอได้กี่เนาะ
ไล่นะว่า
อันนี้เอา โทษนะครับพอแล้วอันนี้เพียงนี่2 เมตรนะครับ
สาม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 
จากบ่ของพอเหย้าไหมของพอเหย้านี่ประมาณ2 เมตรซ้ำนี่พอ190แล้วเด้ แล้วบัดนี้ขึ้นไปอีกมันเป็นเมตรกว่าครับมันสิได้อยู่3 เมตรกว่าเด้อครับนี่เด้อ เคยพ่อบ่พี่น้อง ค่าสูง3 เมตรกว่า
มันก็สูงคือกันกับผู้แต่งอ่ะนะ
<laughs> มาไปอีกละ
ถ้าคนแต่งเสียมันก็บ่สูงไง
โอ้ย ครับ งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ยมาเอาเด้อครับพี่น้องเบอร์โทรเบอร์อยู่ใต้คลิปคือเก่าเด้อครับ อยู่ใต้คลิปคือเก่า พี่น้องสนใจก็โทรเข้ามาทักเข้ามาครับ ข่าของเฮาอยู่ในสวนนี่ก็สิมีข่าเหลือง ก็มีแต่ว่าเน้นเฮาเน้นข่าเกษตรแดงใหญ่เด้อครับพี่น้องเป็นข่าเศรษฐกิจข่าเกษตรแดงน้อยก็มีครับเป็นสายพันธุ์จังซี่ก็ส่งให้ได้ครับส่งให้ได้คือเก่าส่งให้ได้หมดทุกแนวข่าเหลืองข่าเกษตรแดงน้อยข่าเกษตรแดงใหญ่ ครับ พาพี่น้องเข้ามาเบิ่ง นี่แหละครับบัดสิว่าข่า คือเอา บัดไปซะแท้คือสิไล่มาเอาเด้อครับเด้อ
ผมใช่ครับ
ต่อไปนี่คือนี่ซุ่มสวนนี่สิออกแล้วครับบัดนี้เปิดสวนใหม่กำลังทำความสะอาดครับพี่น้อง เข้ามาเบิ่ง เข้ามาเอาครับ
ของอื่นนี่ละ
ครับผมถ้าพี่น้องมาเอาอยู่หน้าสวนทั้งได้ถือทั้งสิได้หลายครับเพราะว่าอยู่คันมาเอาอยู่หน้าสวนเฮาสิขายเป็นกอนับกอขายได้ครับเหมาเป็นกอ บ่คือเฮาส่งเป็นกล่องเป็นกล่องคืออัดให้เต็มกล่องคืออย่างต่ำก็ได้30หลุม แต่เลย30หลุมไปแล้วก็บ่เป็นหยังก็อัดให้จนว่าเต็มหมดแล้วครับน้ำหนักเท่าใดก็แล้วแต่บ่ได้
สวน
ถึงว่าเฮาสิขาดทุนก็สร้าง ได้นะกำไรหน่อยก็สร้างก็อัดให้จนเต็มเนาะพ่อเนาะ
ถึง30บ่ดุน
แต่ว่าคันลำใหญ่จังซี่เด้อครับ
มันเต็มกล่องเร็วเลยครับเลย
คันเงาใหญ่นี่ อาจสิบ่เนี่ยผมการันตีให้บ่ได้เด้อครับเพราะว่ามันเงาใหญ่มันสิ
ใจพอ
มันอาจสิบ่ถึง
เต็มกล่องเร็วนะครับ
อาจสิบ่ถึง30
ตอนเต็มกล่องก่อนประมาณนั้นครับ
ครับ ครับเอาบัดนี้ขอบคุณหลายๆเนาะพ่อเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องตามรับชมครับขอบคุณหลายๆครับมาเอาเด้อพี่น้องขอบคุณมากครับ